ขอเชิญทุกท่านร่วมส่งมอบของขวัญงานวันเด็กแห่งชาติที่โรงเรียนบ้านตันหยงกาโบยชัยพัฒนาอยู่ที่ตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาดูในส่วนของรายละเอียดต่างๆกันนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับกดติดตามเสร็จปุ๊บกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดครับเวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยมันจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับหรือคุณผู้ชมไม่กดติดตามก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับเมื่อไหร่ที่คุณผู้ชมเข้ามาชมเทปรายการเนี่ยมันจะมีระบบการนับยอดในการเข้าชมนะครับอ่าคุณผู้ชมกดติดตามไม่ได้ช่อง YouTube เขาไม่ได้ค่าโฆษณานะครับเขาจะได้ค่าโฆษณาก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมดูโฆษณาที่มันขึ้นแล้วดูครบจบนะครับเขาถึงจะได้ค่าโฆษณาแต่ได้โฆษณาครั้งหนึ่งเนี่ยแค่อ่าหนึ่งสตางค์เท่านั้นเองครับ หนึ่งสตางค์นี้ไปหักภาษีอีกนะครับภาษีต่างประเทศเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งสตางค์หักค่าภาษีไปอีกครับเพราะฉะนั้นมันแทบที่จะไม่ได้อะไรนะครับในการทำช่อง YouTube ครับแต่เราทำช่อง YouTube เพื่อที่จะเผยแพร่ข้อมูลนู่นนี่นั่นให้กับคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมจะกดติดตามหรือไม่กดติดตามก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นการกดติดตามเนี่ยมันก็คือกำลังแรงใจนะครับที่ส่งมอบให้กับช่อง YouTube นั้นๆนะครับสมัยนี้ทำ YouTube เนี่ยได้เงินค่อนข้างที่จะยากนะครับการที่จะได้เงินจาก YouTube เนี่ยค่อนข้างยากนะปัจจุบันนี้นะครับแต่เราก็ทำไปเพื่อที่จะส่งมอบข้อมูลความรู้ข้อมูลข่าวสารให้กับทุกๆท่านได้รับทราบแค่นั้นเองครับนะครับ แล้วก็ของเราครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้ครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้าไม่ว่าจะเป็นข่าวงานบุญงานบวชงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลงานศพงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงน้ำชางานนู่นนี่นั่นอันนี้ประชาสัมพันธ์กันได้นะครับประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมฟรีๆ หรือจะเป็นการฝากข่าว ลงโฆษณาครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้าเหมือนกันครับสามสิบเทป หนึ่งพัน บาทหรือจะแบ่งเป็นเทปเทปเทปละหนึ่งร้อยบาทก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับการร่วมกันลงโฆษณาทางช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิมครับ มาดูของเราครับ ในส่วนของงานวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับวันนี้เราบันทึกเทป ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ถ้าเป็นของทางต่างประเทศเนี่ยวันนี้ก็คือวันคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ของไทยเราครับโรงเรียนหลายๆโรงเรียนครับจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสให้กับเด็กๆกันด้วยนะครับจริงๆแล้ว การจัดงานวันคริสต์มาสเนี่ยก็จะจัดกันใน โรงเรียนที่เป็นอของเด็กที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับเขาจะจัดคริสต์มาสกันนะครับ แต่ของไทยเราครับโรงเรียนไทยปัจจุบันครับจัดงานคริสต์มาสกันด้วยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับงานที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นของไทยๆไม่ค่อยจัดกันนะครับ นี่คือโรงเรียนไทยหลายพื้นที่ครับ จัดงานคริสต์มาสจัดงานอะไรนะมันจะมีงานอะไรอีกอันหนึ่งงาน กุมภาครับ สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์ครับ จัดงานกันครับ ของต่างประเทศคุณมึงจัดงานกันหมดครับ แต่ของไทยมึงไม่จัดงานกันครับ หลายโรงเรียนนะครับ หลายโรงเรียนครับ หัวสูงเลยครับ หลายโรงเรียนเนี่ยหัวสูงครับ ด่าลงในเทปนี่แหละครับ หลายโรงเรียนหัวสูงครับ จัดงานที่เป็นของต่างประเทศครับ คริสต์มาสนี่นะครับ อ่า สิบสี่ กุมภาวันแห่งความรักนี่นะครับ หรือจะเป็นงานอื่นๆครับที่มันเป็นของต่างประเทศนะครับ และจัดงานกันจัดกันกิจกรรมกันจริงๆจังๆกันเลยครับ แต่งานกิจกรรมที่มันเป็นของไทยๆเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยจัดกันนะครับ ถามว่างานกิจกรรมที่เป็นของไทยมีอะไรบ้างครับ วันศาสตร์เดือนสิบครับ นะครับ วันศาสตร์เดือนสิบครับอ่ามันจะมีหลายๆโรงเรียนครับที่อยู่ทางภาคใต้เนี่ยจัดงานวันศาสตร์เดือนสิบให้กับเด็กๆจัดในโรงเรียนเลยครับ มีการแข่งขันนู่นนี่นั่นครับที่เกี่ยวกับในเรื่องของวันศาสตร์เดือนสิบแข่งขันการทำขนม แข่งขันในเรื่องของการนู่นนี่นั่นครับการเล่นต่างๆ คือเขาจัดกันมาหนึ่งวันเลยครับสำหรับงานสืบสานประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบหลายๆโรงเรียนในภาคใต้เขาจัดกันนะครับ อันนี้ดีครับชื่นชมครับ แต่หลายๆโรงเรียนไม่จัดครับ แต่ไปเสือกจัดงานที่มันเป็นงานคริสต์มาสงานที่มันเป็นของต่างประเทศนะครับ นี่ครับด่าลงในเทปนี่แหละครับ นะครับ จริงๆครับ ท่านลองดูครับคุณผู้ชม แล้วมันมีของไทยอีกงานอะไรอีกนะครับ ที่เป็นของไทย เอ่อ นอกจากงานที่เป็นวันศาสตร์เดือนสิบแล้วมันมีงานอะไรอีกครับ งานอันนี้ครับงานอันนี้ก็อ๋อมันมันมันไม่ได้มันอยู่ช่วงของปิดเทอมครับ งานเขาเขาเรียกอะไรนะ งานอันนี้สงกรานต์นะครับประเพณีสงกรานต์แต่มันจัดไม่ได้ครับมันอยู่ในช่วงของปิดเทอมอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็งานอื่นๆนี่ครับ เอ่ออะไรนะของไทยๆเรางานประเพณีต่างๆอย่างเช่นบุญบั้งไฟอันนี้หลายๆพื้นที่จัดอยู่ครับทางภาคอีสานจัดอยู่อันนี้โอเคครับทางภาคใต้มีอะไรอีกบ้างครับของที่เป็นของที่เป็นในส่วนของ อ่าของไทยๆเรา นะครับภาคใต้ก็เด่นๆจะมีในส่วนของงานบุญเดือนสิบครับงานลอยกระทงนะครับในหลายๆพื้นที่จัดในโรงเรียนครับให้เด็กๆทำกระทงแล้วก็ร่วมร่วมลอยกระทงกันในโรงเรียนโอเคอันนี้ได้อยู่ครับแล้วก็งานอื่นๆนี่ครับอะไรอีกครับที่เป็นของไทยๆเรา นะครับเยอะๆครับแต่หลายๆพื้นที่ไม่จัดครับแล้วก็มาจัดงานที่มันเป็นของต่างประเทศคริสต์มาสเนี่ยอ่าสิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์อะไรไว้เนี่ยที่มันจัดจัดกันอยู่ในหลายโรงเรียนครับนะหัวสูงเลยครับนะครับด่าไปในเทปนี่เลยครับ มาถึงของเราครับในเทปนี้ในส่วนของงานวันเด็กครับพูดถึงงานวันเด็กและยาวไปถึงงานอื่นเลยนะครับงานวันเด็กครับอ่าเพื่อเป็นการส่งมอบความสุขแบ่งปันความสุขครับเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับ เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญคำขวัญนี้ฮิตติดหูมาหลายๆปีซ้อนเลยครับไปหาดูว่าเป็นของใครนะครับไม่ใช่ของอ่าไม่ใช่ของอ่าไม่ใช่ของอียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับไม่ใช่ครับนะครับคำขวัญที่ว่าเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญนะครับไม่ใช่คำขวัญของอียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับหลายๆท่านเป็นเข้าใจผิดอีกนะครับวันเด็กคำขวัญวันเด็กในคำขวัญนั้นนะครับของอ่าผมจำชื่อท่านไม่ได้นะครับ ของคำขวัญวันเด็กที่ว่าเด็กฉลาดชาติเจริญเนี่ยอ่าเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญนะครับคำขวัญเนี่ยอ่าใช้มาหลายๆปีเลยนะครับ คุณผู้ชมไปหาดูในเน็ตก็ได้นะครับ คำขวัญวันเด็กเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญอันนี้คือดีที่สุดแล้วครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นรองลงมาของคำขวัญที่เป็นของอ่า ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็รองลงมาครับอันนั้นก็ดีมันจะมีอยู่อันนึงนะครับคุณผู้ชมลองไปหาดูครับนะครับเพราะฉะนั้นย้ำคุณผู้ชมนะครับหลายท่านที่เข้าใจผิดอยู่ว่าคำขวัญวันเด็กที่ว่าเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญเนี่ยไม่ใช่ของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับยิ่งลักษณ์ชินวัตรเอามาใช้ในตอนปีที่ยิ่งลักษณ์มันเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตอนนั้นครับ นะครับ แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้าใจว่าเป็นของยิ่งลักษณ์นะครับไม่ใช่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นของอีกท่านหนึ่งนะครับไปหาดูในเน็ตครับมีครับนะครับ แล้วคำขวัญวันเด็กปีนี้ครับผมขอไม่พูดถึงนะครับ ไม่รู้ว่ามาหรือยังครับแต่ผมขอไม่พูดถึงถ้ามาแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าไม่โอเค นะครับ นะครับอ่ะมาถึงของเราต่อครับไม่จบนะครับทีนี้นะครับเรื่องราวเราไม่จบนะครับอ่าเรื่องของการส่งมอบของขวัญวันเด็กครับให้กับเด็กๆน้องๆหนูๆและนักเรียนที่โรงเรียนบ้านตันหยงกาโบยชัยพัฒนาครับซึ่งอยู่ที่ตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะ สนับสนุนของขวัญนะครับให้เด็กๆได้เลยครับทุกสิ่งทุกอย่างครับร่วมรับแบ่งปันของขวัญนะครับทุนการศึกษาก็ได้ครับขนมก็ได้ครับเครื่องอุปกรณ์การเรียนครับหรือสิ่งของต่างๆนะครับอาอาหารน้ำนะครับที่จะใช้ในการ เลี้ยงให้กับเด็กๆในวันเด็กแห่งชาตินะครับหรือจะเป็นในส่วนของอื่นๆครับคุณผู้ชมสามารถที่จะส่งของขวัญให้กับเด็กๆได้เลยนะครับหลายๆท่านที่ชมเทปของช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตฟิล์มในเทปนี้นะครับถ้าต้องการที่จะส่งของขวัญไปให้กับเด็กๆเราไม่สะดวกที่จะไปในโรงเรียนนะครับเราไม่สะดวกที่จะไปที่โรงเรียนคุณผู้ชมส่งทางไปรษณีย์ได้ครับส่งเป็นพัสดุได้เลยครับจ่าหน้าซองถึงโรงเรียน ตันหยงกาโบยชัยพัฒนาครับที่อยู่ครับ ที่อยู่หมู่ที่สองตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับ นะครับคุณผู้ชมแค่นี้คุณผู้ชม จ่าหน้าซองในพัสดุนะครับที่พัสดุแล้วก็ส่งไปเลยครับจะส่งด้วยช่องทางรูปแบบไหนก็ตามแต่คุณผู้ชมได้หมดเลยครับจะส่งกับ ค่ายเอกชนนะครับจะส่งกับอของไปรษณีย์นะครับหรือจะเป็นส่งกับโน่นนี่นั่นครับขอให้จ่าหน้าซองตามข้อมูลนี้แล้วสิ่งของเหล่านั้นก็จะส่งถึงโรงเรียนบ้านตันหยงกาโบยชัยพัฒนาแน่นอนนะครับแล้วก็เด็กๆก็จะได้รับของขวัญจากท่านที่ท่านส่งมอบไปให้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับในเรื่องของที่อยู่สถานที่ในการจัดส่งเป็นสิ่งของนะครับที่จะมอบให้กับเด็กๆในวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับโรงเรียนบ้านตันหยงกาโบยชัยพัฒนานะครับหมู่ที่สองตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับรหัสไปรษณีย์นี่ไงครับ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม รหัสไปรษณีย์เนี่ยคุณผู้ชมแค่บอกรายละเอียดตรงนี้ เดี๋ยวทางไปรษณีย์หรือทางขนส่งเนี่ยเขาก็จะลงหมายเลขรหัสไปรษณีย์ให้เองครับ รหัสไปรษณีย์ของอำเภอเมืองเนี่ย นะครับเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะครับ คือไม่แน่ใจว่าเขาจะต้องแบ่งไปที่ตำบลปูยูด้วยหรือไม่นะครับ แต่รหัสไปรษณีย์เขาแบ่งเป็นอำเภอใช่ไหมครับ ถ้าอำเภอเมืองจังหวัดสตูลเนี่ยรู้สึกจะเป็นเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ คือ เก้าหมื่น นะครับ ของจังหวัดสตูลเนี่ยรหัสอำเภอเมือง นะครับไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมใส่ข้อมูลตามนี้ เดี๋ยวในส่วนของรหัสไปรษณีย์เจ้าหน้าที่ที่รับพัสดุเนี่ยเขาจะส่งเขาจะกรอกอ่าเลขของรหัสไปรษณีย์ให้เองนะครับ ถ้าอำเภอเมืองเนี่ยผมรู้สึกจะเป็นรหัส เก้าศูนย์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  นะครับ ก็คือรหัส เก้าหมื่น ของอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับ ถ้าข้อมูลไม่ผิดนะครับ นะครับ ทีนี้ หรือคุณผู้ชมต้องการที่จะร่วมบริจาคเงินนะครับ บริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารของทางโรงเรียนกันได้เลยนะครับใช้ชื่อบัญชีของโรงเรียนนะครับ เป็นบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี เก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามหนึ่ง หกสามเก้าสาม นะครับ ย้ำเลขบัญชีอีกครั้งหนึ่งครับ ศูนย์ อ่ะ ไม่ใช่สิ เลขบัญชี เก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามหนึ่ง หกสามเก้าสาม ครับ ชื่อบัญชีรายได้สถานศึกษาโรงเรียนบ้านตันหยงกาโบยชัยพัฒนานะครับ นี่คือในส่วนของบัญชีธนาคารที่คุณผู้ชมสามารถที่จะบริจาคสิ่งของบริจาคของขวัญบริจาคเงินนะครับ ให้กับทางโรงเรียน ตันหยงกาโบยชัยพัฒนาได้เลยครับ เพื่อเป็นอของขวัญให้กับเด็กๆในวันเด็กแห่งชาตินะครับ ผมย้ำเลขบัญชีธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ เลขบัญชี เก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามหนึ่ง หกสามเก้าสาม นะครับ ชื่อบัญชีรายได้สถานศึกษาโรงเรียนบ้านตันหยงกาโบยชัยพัฒนานะครับ หรือคุณผู้ชมติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ แปดห้าสาม สี่ห้าห้าหนึ่ง อันนี้คือเบอร์ของผอ.อรุณีนะครับ แล้วก็ที่เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด สามเก้าหนึ่ง ห้าห้าศูนย์ห้า อันนี้คือเบอร์ของรองจิรัตดานะครับ แล้วก็อีกเบอร์นึงครับ ศูนย์แปดเจ็ด แปดสามเจ็ด เก้าสี่สองเก้า นะครับ นี่คือเบอร์ของคุณครูกัสมานะครับ ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้ หรือแจ้งความประสงค์ที่จะบริจาคสิ่งของบริจาคนู่นนี่นั่นให้กับเด็กๆในงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ที่โรงเรียน บ้านตันหยงกาบวยชัยพัฒนาอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลปูยู อำเภอเมือง จังหวัดสตูลนะครับ รหัสไปรษณีย์รู้สึกจะเป็น เก้าศูนย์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  นะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ รู้สึกจะเป็น เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ผมขออนุญาตดูข้อมูลแป๊บหนึ่งครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไหนๆก็บันทึกเทปแล้วนะครับ ขออนุญาตดูข้อมูลแป๊บหนึ่งครับ เอาแบบสดๆเรียวๆนะครับ ขออนุญาตดูข้อมูลแป๊บนึงครับ รหัสไปรษณีย์ของอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ขอค้นในข้อมูลแป๊บนึงครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ รหัสไปรษณีย์ อำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับ อำเภอเมือง ไหนล่ะครับ รหัสไปรษณีย์อำเภอเมือง อำเภอเมืองสตูลครับ นี่ครับมาแล้วครับรหัสไปรษณีย์อ๋อเก้าหนึ่ง เดี๋ยวทีครับ รหัสไปรษณีย์นะครับเขาแบ่งตำบลไหมล่ะครับ ขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งครับ ตำบลปูยูครับ ตำบลปูยูผม search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับในมือถือครับแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชม รหัสไปรษณีย์ตำบลปูยูนะครับ ขอดูแป๊บหนึ่งครับตำบลปูยูมี มีรหัสไปรษณีย์ ไหนนะครับ อ๋อตำบลปูยูรหัสไปรษณีย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับคุณผู้ชมเอาโอเคครับ โอเคครับคุณผู้ชมรหัสไปรษณีย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ นี่ครับเอาโอเคครับผมให้คุณผู้ชมได้เห็นข้อมูลนะครับโอเคครับตรงนี้ครับรหัสไปรษณีย์นะครับตำบลปูยูเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ นี่ครับ นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะส่งสิ่งของเออส่งสินสินค้าส่งสิ่งของเพื่อเป็นของขวัญวันเด็กให้กับเด็กๆที่โรงเรียนบ้านตันหยงกาโบยชัยพัฒนาได้เลยนะครับที่อยู่หมู่ที่สองตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับรหัสไปรษณีย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ตามข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ส่งกันได้เลยตามทุกช่องทางในส่วนของ อที่จะส่งของขวัญวันเด็กให้กับเด็กๆนะครับ โดยรหัสไปรษณีย์เนี่ยตำบลปูยูนะครับมันจะมีหมู่บ้านเกาะยาวมันจะมีหมู่บ้านตันหยงแล้วก็มีหมู่บ้านปูยูนะครับโดยใช้รหัส ของรหัสไปรษณีย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับซึ่งเป็นอำเภอเมืองของจังหวัดสตูลนะครับออยู่ที่ตำบลปูยูนะครับเกาะยาวนี่หมู่ที่หนึ่งตันหยงเนี่ยหมู่ที่สองแล้วก็ปูยูเนี่ยหมู่ที่สามแต่ทำไมตรงนี้บอกไปเป็นหมู่ที่สองล่ะครับ นะครับ อ๋อบ้านตันหยงนะครับบ้านตันหยงบ้านตันหยงอยู่หมู่ที่สองถูกต้องแล้วครับแต่ถ้าเป็นบ้านปูยูเนี่ยจะอยู่หมู่ที่สามนะครับโอเคครับถูกต้องแล้วครับบ้านตันหยงอยู่หมู่ที่สองตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับรหัสไปรษณีย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับนี่คือข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนนะครับในการ จ่าหน้าซองนะครับเพื่อที่จะส่งสิ่งของวันเด็กให้กับเด็กๆที่โรงเรียนบ้านตันหยงกาโบยชัยพัฒนากันนะครับ นี้มาดูในส่วนของเรานะครับสำหรับโฆษณาแฝงในเทปนี้ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินที่เห็นตามตอนนี้คุณผู้ชมกดสมัครตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าจะค่ายเบอร์เดิมสมัครได้เลยตัวนี้ก็เหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าจะค่ายเบอร์เดิม เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินครับสมัครตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับก็ไม่ใช่สิอันนี้คือ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับก็สมัครได้เลยเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าจะค่ายเบอร์เดิมก็สกดรหัสตามนี้ได้เลยหรือจะเป็นตรงนี้นะครับก็ของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าก็สามารถสมัครกันได้เลยเช่นกันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าก็สามารถสมัครกันได้เลยเช่นกันนะครับที่นำมาเสนอครับคุณผู้ชมตรงนี้เป็นตัวโปรเน็ตไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วนะครับชื่นชอบโปรโมชั่นตัวไหนชื่นชอบโปรโมชั่นอันไหนก็สามารถที่จะกดสมัครกันได้เลยนะครับย้ำของเราอีกครั้งหนึ่งครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับโปรโมชั่นเน็ตก็ติดต่อกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลตรงนี้กันได้เลยนะครับศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด สาขามะนังหรือจะเป็นการ add ไลน์ เอส เอ ไอ ดับเบิลยู ยู ที ซี โอ เอ็ม พี ยู ที อาร์ หรือจะเอาเบอร์โทรมา add ไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมนะครับประชาสัมพันธ์กันฟรีๆข่าวงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆอันนี้ประชาสัมพันธ์ได้กับคุณผู้ชมฟรีๆนะครับหรือจะเป็นการร่วมกันลงโฆษณาครับสามสิบเทป หนึ่งพัน บาทหรือจะเป็นในส่วนของการแบ่งเป็นเทปก็เทปละหนึ่งร้อยบาทก็ได้เช่นกันนะครับย้ำของเราอีกครั้งนึงครับสำหรับงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะถึงกันในวัน อ่าผมลืมบอกคุณผู้ชมกันนะครับในในในช่วงก่อนเมื่อกี้นะครับ โรงเรียนน่าจะจัดกิจกรรมวันเด็กในวันศุกร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็วันเด็กจริงๆเนี่ยก็จะเป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าไม่ใช่ หกสิบเจ็ด ครับ หกสิบแปด นะครับนี่แหละครับเป็นไงนะครับคุณผู้ชม นะครับในเมื่อ หกสิบแปด ยังไม่ขึ้นก็ต้องลงลง หกสิบเจ็ด กันอยู่อีกนะครับ งานวันเด็กนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานวันเด็กก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแต่ว่าโรงเรียนต่างๆเนี่ยเขาก็จะจัดกิจกรรมวันเด็กให้กับเด็กๆกันเนี่ยในวันศุกร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมส่งมอบของขวัญนะครับไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาขนมน้ำอาหารหรือจะเป็นอุปกรณ์การเรียนหรือจะเป็นสิ่งของอื่นๆครับสามารถที่จะส่งมอบให้กับเด็กๆกันได้เลยเพื่อเป็นของขวัญวันเด็กให้กับเด็กๆกันครับที่โรงเรียนบ้านตันหยงกาโวยชัยพัฒนาครับอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับรหัสไปรษณีย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับนี่คือข้อมูลครับอ่าหรือ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะบริจาคเงินนะครับอ่าเพื่อที่จะใช้ในการซื้อสิ่งของหรือซื้ออาหารให้กับเด็กๆกันได้เลยนะครับผ่านบัญชีธนาคารของกรุงไทยครับเลขที่บัญชี เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก สาม เก้า สาม นะครับ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก สาม เก้า สาม ชื่อบัญชี รายได้สถานศึกษาโรงเรียนบ้านตันหยงกาโบยชัยพัฒนานะครับ นี่คืออในส่วนของเลขที่บัญชีครับ แล้วก็ย้ำข้อมูลของเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลกัน หรือมีความประสงค์จะส่งมอบสิ่งของต่างๆนะครับ เพื่อเป็นของขวัญวันเด็ก ก็ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด ห้า สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง ผอ.อรุณีนะครับ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ที่เบอร์ของรอง จิรัตดานะครับ แล้วก็ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สาม เจ็ด เก้า สี่ สอง เก้า นะครับ ครูกัสมานะครับ นี่คือข้อมูลที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับสำหรับงานวันเด็กแห่งชาติร่วมกันแบ่งปันความสุข ร่วมกันส่งมอบ สิ่งของให้กับเด็กๆกันได้เลยนะครับ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าครับ เด็กดีเป็นสีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญครับ ขออนุญาตนำคำขวัญวันเด็กที่ ฮิตฮิตแล้วก็ ใช้กันมาในหลายหลายปีซ้อนๆกันนะครับ ซึ่งเป็นคำขวัญที่ดีที่สุด และเป็นคำขวัญที่จำง่ายที่สุดครับ และก็ตรงตามคำขวัญที่สุดนะครับ กับคำขวัญที่ว่าเด็กดีเป็นสีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญครับ เอ่ยคำขวัญขึ้นมาหัวข้อขึ้นมานิดนึงครับ เกริ่นหัวข้อมานิดนึงครับ ทุกคนก็จะตอบกันต่อได้นะครับว่าเด็กดี เป็นสีแก่ชาติ ทุกคนจะตอบว่าเด็กฉลาดชาติเจริญครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับเทปนี้ สวัสดีครับ